WhiteBearZ。
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยโดนแล้ว
พี่เอาพี่อาร์เอ็กเขาจับโดดจริงอ่ะเขา
ผมคือ ผมคือเสาหิน
เขา
อ่อนๆให้ผู้เล่นหน่อย
ไม่มีใครเห็นผม
ใครจะมาบูบี้เขาไม่ได้นะว่าเขาเล่นซ่อนหาไม่ไม่เก่ง
ตอนนี้ที่ผมจินตนาการก็คือ ผมต้องขึ้นภูเขาลูกทางซ้ายมือถ้าเจอ GM ต้องวิ่งไปทางนั้นให้ได้
ทีมงานกระซิบบอกว่าให้ขายกิจกรรมแฟนเพจให้หน่อย
กิจกรรม
มีกิจกรรมหน้าแฟนเพจเพิ่มอีกก็คือสำหรับคนที่อยากไปงานใช่ไหมแต่ว่า
เฮ้ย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 ใครใคร เฮ้ยใครมา
ไม่มีตังค์ซื้อตั๋วแบบถ้าไปก็ไปได้แต่ตั๋วมันแพงอะไรอย่างนี้ไม่มีตังค์จ่ายตั๋วก็
ไม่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  อา GM มาใช่ไหมเราหาทางขึ้นภูเขาแล้ว
แต่เราไม่อยาก spend กับตั๋วไป spend กับ merchandise ดีกว่า
อ่าใช่ก็มีตั๋วสำหรับ
อ่าทางภูเขาไอ้
เข้าเกมแจกนะครับจำนวนหกรางวัลเนาะจาก
บันไดขาด นู่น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 บันไดอยู่นู่นบันไดอยู่นู่น
เล่นกิจกรรมหน้าแฟนเพจก็คือกิจกรรมถ่ายภาพปริศนานะครับผม
อ่า
หมุนติ้วติ้ว
ที่มันหมุนติ้วๆหน้าแฟนเพจนะเลื่อนมันลงไปดูได้อยู่ใกล้ๆนี่เองก็คือให้ทายนะครับว่าเป็นภาพของตัวอะไรหรือภาพของ
สองนาทีนะ
ก็คืออย่างน้อยก็ได้แล้ว
เหลืออีกสองนาทีนะครับ
อย่างน้อยก็ได้ให้มา
สามวันเนาะโดยประมาณ
กรอกกันได้เยอะนะครับตอบถูกตอบผิดก็ไม่เป็นไรถ้าตอบถูกก็จะได้ลุ้นได้ตั๋วไปงานแล้วก็
อีกสองนาทีอีกสองนาที GM วิ่งหาใหญ่เลยอะเอ้ยเจอ GM
ขอโทษครับเอาไว้ภาพคุกหน่อยผมจะได้จับแทน
ไม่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 นี่ทางลงอยู่นี่ทางลงอยู่นี่
อยากให้เปลี่ยนคนจับเหรอ
อุ๊ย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 ไม่ได้
ไปไปเป็นเสาหินเหมือนเดิมไป
ไม่รอดนะครับ
แต่เมื่อกี้ระหว่างที่
เสาหินเหมือนเดิม
ดีครับดีดีดี
เสาหินเสาหินเสาหิน
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมอัปเดต
เฮ้ย
อย่างนี้รอบสักหนึ่ง
อีกหนึ่งนาทีครึ่งเหรอ
อัปเดตเขาชื่อก่อน <laughs>
โอเคอัปเดตจำนวนคนแล้ว
GM ขำ
แถวนี้มืดจังเลยนะครับผม
เฮ้ยทำว่า
ไม่รู้ตรงไหนมืดอ่ะ
กับบันไดขาดกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
เราไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เอออยากเล่นบ้างเลยแล้วจับกล้องไม่ได้เล่นเลยอยากเล่นบ้างนี้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยอย่าวิ่งอย่างนี้ดิเออเอ้ยอย่าอย่าอย่า
คนหนึ่งแล้วเขาไปต่อเลยอ่ะเขาแบบไม่รีรอเขา
อย่า
รีบมาก
ทำรอบทำรอบทำรอบเหมือนคือผมว่าผมว่าทีมอะข้างในเขาข้างหลังหลังบ้านเขาน่าจะแข่งกันนะแบบ
โกง นี่คือการเอ
เฮ้ยทำไม่รอบนี้จับได้สิบคนรอบนี้จับได้ยี่สิบคนอะไรอย่างนี้
อ การสู้กันของโกคูแล้วก็
รอผมยอมอุ๊ยโดน
อย่าส่งผมครับอย่าส่งผมอย่าส่งผมเยอะครับในนี้มันมืดขอคนเมื่อกี้แน่เลยในนี้มันมืดนะครับ
อุ๊ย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 
โอ้
อุ๊ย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 
เก่งซะด้วยนะ
ไปไหนแล้ววะอุ๊ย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 
เมื่อกี้แบบเรียนรู้แล้วไงว่าแบบเออถ้ามันอยู่ในที่แคบมันจะจับยาก
นี่ไงพี่อาร์
เฮ้ยวันลุม
จับไม่ได้
โอ้เอาเรื่องอยู่นะ
ไปแล้วเอ้าเมื่อกี้เอ้าแต่เขาแต่พี่อาร์เขายอมแพ้
โอ้
อย่าดิเอ้
แล้วดิ
เขาเรียกเพื่อน
ยอย่าอย่า
เขาเรียก
เขาเรียกเพื่อน
อย่า
เพื่อนโอเคพี่โฟลิงมาช่วย
หมดเวลาแล้วนะครับหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
หยุดเลยครับหยุดเลย
หยุด จับเลยขอไปดูพี่อาร์กัน
โห ผมชอบอ่ะหุ่นแม่งแบบฟอนต์สไลด์บึ้งบังบึ้งบังบึ้งบัง
โอ้ ย
เขาขี้โกงนี่นี่
ไบแบร์ใช่ไหมไบแบร์ใช่ไหมผมจำไม่ผิด
ไม่น่าใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่หรือไม่ใช่